จงเข้าใจในความเป็นทวิภาวะของตัวคุณเอง สิ่งแรกที่พวกคุณจะต้องรู้นอกเหนือไปจากความเป็นจริงที่ว่า ภายในตัวของพวกคุณมีความศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าอยู่ก็คือ บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นทวิภาวะอยู่อีกด้วย ซึ่งความเป็นทวิภาวะที่ว่านี้ มันมีไว้เพื่อถ่วงดุลความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของพวกคุณเอาไว้ มันคือพลังงานด้านมืดที่มืดมิดที่สุดเท่าที่พวกคุณจะรู้จัก ที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเอง มันจะเข้ามาอยู่กับพวกคุณในตอนที่พวกคุณเกิด แล้วมันก็จะอยู่กับพวกคุณไปจนตลอดชีวิต จนลมหายใจสุดท้ายของพวกคุณ ซึ่งพวกคุณบางคนก็เรียกว่าเงามืดของตัวเอง บางคนเรียกว่าด้านมืดของตัวเอง บางคนก็เรียกว่าความชั่วร้าย บางคนเรียกมันว่าด้านมืด ซึ่งคุณสมบัติอันนี้ของพวกคุณ มันมีชื่อเรียกว่าความเป็นทวิภาวะ ความเป็นทวิภาวะนี้ มันเป็นสิ่งที่มีความถูกต้องเหมาะสมอย่างบริบูรณ์ เพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของพวกคุณที่ถูกออกแบบมา มันถูกมอบหมายให้มาอยู่กับพวกคุณ ในตอนที่พวกคุณเกิด แต่มันไม่ได้ติดตัวพวกคุณมาจากฟากฝั่งโน้นของม่านพราง เพราะว่าดาวเคราะห์โลกดวงนี้คือหม้อผสมความเป็นทวิภาวะขนาดใหญ่ แต่ว่าการทดสอบนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้ว ซึ่งการทดสอบที่ว่านี้ก็คือเหล่าทวยเทพทั้งหลายจะพากันลงมาเกิดเป็นมนุษย์โลก เพื่อทำให้สนามเด็กเล่นแห่งนี้อยู่ในความสมดุลให้ได้ แต่ว่าจะลงมาเกิดพร้อมกับความเป็นทวิภาวะ ความมืดและความสว่าง แล้วพยายามทำให้ขั้วทั้งสองของความเป็นทวิภาวะนี้อยู่ในความสมดุลให้ได้ มันคือการทดสอบเกี่ยวกับพลังงานอย่างหนึ่ง ไม่ใช่การทดสอบเกี่ยวกับมนุษย์ แต่ว่ามันอาจจะรู้สึกราวกับว่ามันเป็นการทดสอบของจิตวิญญาณของพวกคุณเอง วิธีการทำศึกของมิติที่สามก็คือ ถ้าพวกคุณมีศัตรู พวกคุณก็จะต้องเอาชนะมันให้ได้ ซึ่งในมิติที่สามนี้ พวกคุณก็จะต้องไปสู้รบกัน แล้วก็ฆ่ามันให้ตาย แล้วมันก็จะหายไป แล้วพวกคุณก็จะลุกขึ้นมาพร้อมกับชัยชนะ แล้วพวกคุณก็จะพูดว่า สิ่งชั่วร้ายที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของตัวฉันเอง ตอนนี้ได้ถูกสังหารไปเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้มันก็หมดไปแล้ว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับพวกคุณ ดังนั้นมันจึงมีที่อื่นๆอยู่อีกมากมาย ที่พวกคุณจะต้องไปสังหารสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ภายในตัวเองให้หมดสิ้นเสีย และพวกคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมองไปไกลเพื่อหาความช่วยเหลือแต่อย่างใดเลย แต่ว่าวิธีการนี้จะเอามาใช้กับความเป็นทวิภาวะไม่ได้ เพราะว่าความเป็นทวิภาวะนั้นมันจะต้องอยู่กับพวกคุณไปจนตลอดชีวิตของพวกคุณ เพราะว่าวิธีการที่จะกำจัดมันไปก็คือ การที่มนุษย์โลกคนหนึ่งจะต้องตายลงไปเท่านั้นเอง แต่พวกคุณหลายคนก็อาจจะพูดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ที่จะยอมให้มีศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆเช่นนี้ มาอยู่ในตัวของฉันได้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย มันจะต้องทำอะไรสักอย่างกับมันบ้างสิ แต่ว่าพวกคุณก็กำลังจัดการกับพลังงานอันนี้ที่อยู่ในตัวของพวกคุณเองนี่อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปกำจัดมันทิ้งแต่อย่างใดเลย เพราะว่าพวกเราจะเรียกมันว่าความสมดุลแทน และที่หลักทั้งหลาย การทำให้มันอยู่ในความสมดุลเช่นนี้ ก็คือหลักการชั้นสูงสำหรับมนุษย์โลกเกือบทุกคนเลย ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่ามันจะต้องทำให้ความเป็นทวิภาวะนั้นๆ กลายเป็นกลางหรือหมดฤทธิ์ไปให้ได้ โดยไม่โผล่ขึ้นมารบกวนตามธรรมชาติของมันอีก มันจะเป็นสภาวะที่อยู่เหนือความรู้สึก หนีหรือสู้ และมันก็คือการแทนที่ของความเป็นทวิภาวะด้วยภูมิปัญญา ซึ่งพวกเราได้เพียรพยายามสอนพวกคุณมากว่า สิบแปด ปีแล้วนั่นเอง ความเป็นจริงเกี่ยวกับทวิภาวะ การทดสอบเกี่ยวกับพลังงานบนดาวเคราะห์โลก ถูกกระทำโดยบรรดาชิ้นส่วนของพระผู้เป็นเจ้า ที่ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์โลก ซึ่งก็คือมนุษย์โลกทุกคน พวกเขามาแล้วก็ไป เพื่อสลับสับเปลี่ยนกันเล่นในพลังงานอันนี้ แต่พวกเขาไม่ได้มาถูกทดสอบ แต่เพียงว่าพวกเขามาเพื่อเป็นผู้ทดสอบมันด้วยตัวพวกเขาเองเท่านั้น ว่าพวกคุณจะสามารถทำให้เกิดความสมดุลขึ้นได้หรือไม่ ถ้าพวกคุณได้รับมอบหมายทั้งความมืดและแสงสว่างมาแบบนี้ และว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ซึ่งคำตอบของมันได้ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ ไม่ให้พวกคุณรู้ แต่ว่าคำตอบเหล่านี้คือผลลัพธ์จากการทดสอบที่กำลังเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์โลกอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตาม มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลด้วย และมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่จะไปส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างอีกด้วย เพราะว่าดาวเคราะห์โลกเป็นดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรี เพียงดวงเดียวที่มีอยู่ในขณะนี้ในจักรวาลแห่งนี้ ใครก็ตามที่ยินยอมพร้อมใจพลีตัวเองให้กับพลังงานด้านมืดของความเป็นทวิภาวะที่มีอยู่ในตัวของพวกเขาเองแล้ว พวกเขาก็จะยิ่งถลำลึกลงไปในความมืดมิดอันนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะคือความโกรธ ความเกลียด ความรุนแรง ความตาย การฆาตกรรมโดยไร้จิตสำนึกก็ตาม แต่พวกคุณก็อาจจะพูดว่าแน่นอนเลยคุณคลายออน ตอนนี้คุณกำลังพูดถึงปีศาจร้ายอยู่ใช่ไหม จริงเหรอ แล้วปีศาจร้ายคืออะไรล่ะ ฉันจะบอกพวกคุณให้นะ ว่ามันคือด้านมืดที่อยู่ภายในตัวมนุษย์โลกนั่นเองแหละ และมันก็พร้อมที่จะเติบโตขึ้นและกลายเป็นตัวเต็มวัยทุกเมื่อซะด้วย และถ้าพวกคุณต้องการที่จะเดินอยู่บนเส้นทางสายนั้น คือต้องการเป็นคนชั่วร้ายแล้วก็ พวกคุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการใช้พลังอำนาจทุกอย่างที่พวกคุณต้องการอย่างเต็มที่เลยทีเดียว พวกคุณจะสามารถที่จะเดินตรงไปเอามันมาได้ในทันทีเลย เพราะว่ามันเป็นทางเลือกอิสระของพวกคุณ และพระผู้เป็นเจ้าก็จะไม่ขวางทางพวกคุณด้วย พวกคุณรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม โอ้ แต่ยังมีหลายคนที่อาจจะพูดว่า โอ้ เมื่อใดที่ฉันไปเกี่ยวพันกับปีศาจแล้ว ปีศาจก็จะช่วยฉันได้ และปีศาจก็จะฉุดดึงฉันลงไปสู่ความชั่วร้ายนั้น ซึ่งมันก็มีบางลัทธินิกายที่บูชาสิ่งนี้อยู่จริงๆ แล้วความจริงมันคืออะไรล่ะ ไม่มีใครหรอกที่จะฉุดดึงพวกคุณลงไปสู่ที่ไหนได้ มนุษย์โลกที่รักทั้งหลาย เพราะว่ามันเป็นทางเลือกอิสระของพวกคุณเอง และมนุษย์โลกหลายคนก็ลงไปสู่ความชั่วร้ายอันนั้น ก็เพราะว่าพวกเขาได้พบพลังอำนาจของพวกเขาที่นั่น และเพราะว่าพวกเขาสามารถมีพลังอำนาจอยู่เหนือมนุษย์โลกคนอื่นๆได้ ผ่านทางก่อให้เกิดความวิตกกังวล ความทุกข์ และการควบคุมบงการ มนุษย์โลกคือผู้ที่มีพลังอำนาจในทั้งสองทิศทาง คือมีทั้งพลังงานของเทพและปีศาจอยู่ในแก่นแท้ของตัวเอง ไคลออนที่รัก คุณเพิ่งบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เองว่ามันไม่มีหรอกสิ่งที่เรียกว่าปีศาจนะ และฉันไม่เชื่อที่คุณบอกหรอก เพราะว่าฉันเคยไปมาหลายที่ ฉันเคยได้พบปาฏิหาริย์มาแล้วด้วย ฉันเคยเห็นเขาไล่ปีศาจออกจากร่างมนุษย์มาแล้ว และฉันก็เคยเห็นตัวอะไรคลานไปรอบๆพื้นห้อง แล้วก็หนีไปมาแล้วด้วย มนุษย์โลกเอ๋ย พวกคุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม ถ้าเชื่อ แล้วใครบอกพวกคุณล่ะว่า พวกมันจะต้องเป็นปาฏิหาริย์ด้านสว่างเท่านั้น พวกคุณจำที่ฉันบอกพวกคุณไปแล้ว เกี่ยวกับความสมดุลได้ไหม มนต์ดำก็คือปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังอำนาจด้านมืดของมนุษย์โลกคนใดคนหนึ่ง เพราะว่ามนุษย์โลกสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ แต่ก็จะมีบางคนพูดขึ้นมาอีกว่า ฉันเคยเห็นมนต์ดำวูดูมาแล้ว มันมีอยู่จริงๆ มันเป็นของจริง เพราะมันทำให้ผู้คนยอมสยบต่อมัน แล้วพวกเขาก็ถูกฆ่าตายและก็ป่วย เพียงเพราะว่าถูกสั่งให้เป็นเช่นนั้นเท่านั้นเอง มันคือสิ่งชั่วร้าย และฉันก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ยินดีต้อนรับสู่พลังอำนาจของมนุษย์โลก ลองมองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของพวกคุณเองสิ ลองดูที่เหล่าผู้นำเผด็จการทั้งหลายสิ พวกเขาสามารถที่จะพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คนให้เห็นด้วยว่า พวกเขามีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะไปฆ่าคนนับล้านล้านคนได้ ฉันจะบอกพวกคุณว่านี่แหละคือศักยภาพของมนุษย์ล่ะ และมันก็ทรงพลังอำนาจมาก อีกด้านหนึ่งของเหรียญ คราวนี้ทำไมฉันถึงได้บอกเรื่องนี้กับพวกคุณ อย่ากลัวสิ่งเหล่านี้เลย เพราะว่าฉันแค่บอกพวกคุณว่ามีอะไรอยู่ในแก่นแท้ของความเป็นตัวตนของพวกคุณเท่านั้นเอง และพวกคุณก็สามารถควบคุมพวกมันได้ทั้งหมดด้วย พวกคุณลงมาเกิดยังดาวเคราะห์โลกดวงนี้ พร้อมกับชิ้นส่วนของพระผู้เป็นเจ้า ที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณ ส่วนด้านมืดที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณนั้น ก็คือสิ่งที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อเอาไว้บั่นทอนพลังอำนาจของพลังงานเริ่มต้นอันนั้นลง วงเล็บนะคะ พลังงานของพระเจ้าจากผู้แปลค่ะ ซึ่งมันก็จะไปทำให้เกิดกรรมขึ้นมา ด้วยเหตุนี้ พวกคุณจึงมีด้านมืดอยู่ในตัวเอง ตั้งแต่ตอนที่พวกคุณเกิด มีพวกคุณสักกี่คนที่สอนลูกหลานว่าให้โกรธเมื่อมีเด็กคนอื่นมาขอเล่นของเล่นด้วย มีพวกคุณสักกี่คนที่เป็นพ่อแม่ที่สอนลูกหลานว่าให้เป็นคนขี้อิจฉาหรือเป็นคนขี้โมโห ซึ่งพวกคุณก็อาจจะพูดว่าฉันไม่เคยสอนลูกหลานในเรื่องพรรค์นั้นเลย แล้วฉันก็จะบอกว่าฉันรู้ เพราะว่าเด็กๆพวกนั้นเกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้เอง เช่นเดียวกันกับพวกคุณนั่นแหละ พวกคุณเริ่มที่จะเข้าใจบ้างหรือยัง ต่อจากนี้คือสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าสร้างขึ้นมาภายในตัวของพวกคุณ มีระบบศักดิ์สิทธิ์สำหรับการทำให้ความเป็นทวิภาวะเข้าสู่สมดุลอยู่ ซึ่งเป็นระบบที่จะทำให้ความเป็นทวิภาวะไม่มีที่จะอยู่เลยทีเดียว ความเป็นขั้วระหว่างความมืดและแสงสว่าง ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นระบบระบบหนึ่งของดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่ว่าพลังงานทั้งสองขั้วนี้มีความแตกต่างกันอย่างมาก เมื่อใดที่พวกคุณก้าวเข้ามาอยู่ในแสงสว่างแล้ว และเริ่มเดินอยู่บนเส้นทางนี้แล้ว ความมืดที่เคยสร้างปัญหาให้กับพวกคุณมาชั่วชีวิต ก็จะถูกเนรเทศออกไป อยู่ในเขตแดนที่ไม่สำคัญทันที แล้วมันก็จะทำตัวเหมือนเด็กน้อยที่นั่งอยู่เบาะหลังรถยนต์ ที่คอยทุบเบาะอยู่ปังๆ เพื่อก่อความรำคาญให้กับพวกคุณ และมันก็ต้องการที่จะรู้ว่าพวกเราจะไปถึงที่นั่นหรือยังด้วย นั่นแหละ คือสิ่งที่มันสามารถทำได้ นั่นก็คือการทุบเบาะที่นั่งเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็จะยังอยู่ที่นั่นตลอด และบางครั้งมันก็อาจจะทุบเสียงดังกว่าปกติก็เป็นได้ ซึ่งบางคนก็อาจจะถูกมันรบกวนได้ แม้ว่าจะเป็น lightworker ก็ตาม แต่พวกเขาก็อาจจะพูดว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงได้วนเวียนเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกอยู่แบบนี้ เพราะฉันคิดว่าการฝึกจิตของฉันได้ทำให้มันเงียบสนิทไปแล้วซะอีก มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ เพราะพวกมันพร้อมที่จะผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นมันจึงจะเป็นวัฏจักรของความอ่อนแอ หมุนเวียนมาซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่ามันคือการถ่วงดุลอย่างหนึ่ง คราวนี้ lightworker ที่รักทั้งหลาย จะต้องบอกพวกคุณว่า อย่าไปเกลี้ยกล่อมกับตัวเองนักเลย หากพวกคุณไปเจอกับวัฏจักรเหล่านี้ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะสาหัสสากรรจ์สักหน่อย แต่บางครั้งมันก็อาจจะเบาบางไปบ้าง ซึ่งมันก็จะมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละ ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดามากๆสำหรับมนุษย์โลก ที่รักทั้งหลาย และมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ก็เพราะว่าพวกคุณจะต้องคอยแก้ไขปัญหาความสมดุล ระหว่างความมืดและแสงสว่างนี้อยู่เสมอ เพราะว่ามันเป็นศึกที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าจะถึงลมหายใจเฮือกสุดท้ายของพวกคุณเอง ชนิดไม่มีวันจบสิ้น แต่หากพวกคุณคนใดที่สามารถก้าวเข้ามาอยู่ในแสงสว่างได้แล้ว จะมีข้อได้เปรียบกว่าอยู่อย่างหนึ่ง แม้ว่าคำพูดนี้อาจจะฟังดูแล้วเหมือนจะเกินธรรมดาอยู่บ้างก็ตาม แต่ฉันก็จะเตือนให้พวกคุณระลึกถึงคำสอนเกี่ยวกับแสงสว่างของฉันเมื่อหลายปีที่แล้วอยู่ดีว่าในสนามกีฬาที่มืดมิด และมีคนนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ถึงหนึ่งหมื่นคน ถ้าหากมีหนึ่งคนคนใด เปิดไฟขึ้นมาแม้เพียงดวงเดียวก็ตาม ก็จะทำให้สนามกีฬาทั้งสนามนั้นหลุดพ้นจากความมืดมิดได้ เพราะว่าเมื่อใดที่พวกคุณเปิดไฟขึ้นมาดวงหนึ่ง ไม่ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีความมืดมิดอยู่มากน้อยแค่ไหนก็ตาม ความมืดมิดที่ว่านั้นมันก็จะไม่มีอยู่อีกต่อไป นั่นแหละคือพลังอำนาจหลัก แล้วนี่มันทำให้พวกคุณเห็นความยุติธรรมนี้ไหมว่า ถึงแม้ว่าด้านที่เป็นปัญหาของมนุษย์จะสามารถแสดงตัวตนของมันออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติก็ตาม และด้านที่เป็นพระเจ้าของมนุษย์กลับไม่สามารถแสดงตัวตนออกมาได้เป็นอย่างธรรมชาตินั้นบ้างก็ตาม แต่เมื่อใดที่คุณค้นพบแสงสว่างในตัวเองแล้ว มันก็จะไปผลักดันให้ความเป็นทวิภาวะ เข้าไปอยู่ในสภาวะของการถูกคุมขังในทันที และความมืดมิดก็จะอยู่ในสภาวะที่ถูกกักขังเอาไว้ เพราะฉะนั้นด้านสว่างจึงเป็นผู้กุมพลังอำนาจอยู่แทน และเมื่อใดที่แสงสว่างเริ่ม active แล้ว ความมืดก็จะไม่ active เพราะว่าความมืดจะไม่สามารถโผล่ขึ้นมาเปลี่ยนแปลงห้องที่สว่างไสวอยู่ได้เลย แต่แสงสว่างสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงห้องที่มืดอยู่ให้สว่างไสวขึ้นมาได้อย่างสิ้นเชิง ฉันจะบอกพวกคุณอย่างที่ฉันเคยบอกคู่หูของฉันไปแล้ว เมื่อสมัยตอนที่เขาเริ่ม channeling ใหม่ๆว่า คู่หูที่รัก ด้วยแสงสว่างของคุณตอนนี้ คุณมีความสามารถที่จะต้านทานเทพปกรณัมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดาวเคราะห์โลกได้แล้ว วงเล็บนะคะ เทพปกรณัมเรื่องซาตานหรือลูซิเฟอร์ ที่เวลาทำพิธีจะใช้สัญลักษณ์ดาวห้าแฉก จากผู้แปลค่ะ คุณสามารถที่จะไปยืนอยู่ในดาวห้าแฉก แล้วปล่อยให้พวกเขาแต่งชุดประหลาดประหลาด แล้วไล่มนต์พิลึกพิลึกเหล่านั้น เพื่อทำร้ายคุณ แล้วปล่อยให้พวกเขาเล่นมนต์ดำใส่คุณได้เลย และทั้งหมดที่คุณจะต้องทำก็คือ ยิ้มให้กับความพยายามของพวกเขา เพราะว่าแสงสว่างของคุณมีความยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด ที่มนุษย์คนใดจะสามารถเสกขึ้นมาได้ ด้วยมนต์ดำของเขาเองซะอีก และก็ยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งชั่วร้ายใดๆ ที่มนุษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ซะอีก เพราะว่าตอนนี้คุณได้เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดเรียบร้อยแล้ว ลองถามเขาดูสิ และเขาก็ทำมันมาแล้วด้วย เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งปล่อยมนต์ดำมาใส่เขา ในระหว่างการเดินทางไปพูดที่ ยู เอ็น ครั้งแรก และผลลัพธ์คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะว่าเมื่อความมืดถูกขว้างมาใส่แสงสว่างแล้ว ก็จะไม่เกิดผลกระทบอะไรขึ้น นั่นคือความจริงที่หลักทั้งหลาย วัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้ก็คือ เพื่อที่จะให้พวกคุณได้รู้ความจริงว่า พวกคุณมีพลังอำนาจมากมาย ซะยิ่งกว่าสิ่งชั่วร้ายใดๆ ที่อยู่บนโลกใบนี้ซะอีก พวกคุณมีพลังอำนาจมากมาย ยิ่งกว่าปีศาจร้ายใดๆ ที่พวกคุณถูกบอกกล่าวว่า พวกมันอยู่ภายในตัวพวกคุณซะอีก และหากว่าพวกคุณอยากจะพิสูจน์เรื่องนี้แล้วก็ ก็จงเคาะประตูห้องของพระเจ้าดู และยินยอมให้พวกเราเข้าไป แล้วพวกคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันบอกพวกคุณในวันนี้ คือความจริง และนั่นแหละคือสาเหตุที่ว่าทำไม พวกเขาจึงเรียกมันว่าม่านพราง เพราะว่ามันทำหน้าที่ปกปิดสิ่งที่อยู่ที่นั่นเอาไว้อย่างมิดชิด